เสียเรียกผมมามีธุระอะไรเหรอครับ
ไอ้หมู่ประการมารายงานฉัน ว่าแกถูกไอ้สารวัตรใหญ่เล่นงานอย่างนั้น นะ ฉันรู้แล้วว่าแกอึดอัด แต่เรื่องของเรื่องเนี่ย ก็เป็นงานที่ฉันให้แกทำ ที่ฉันเรียกแกมาวันนี้ อยากให้แกอดทนอีกสักหน่อยนะเพราะอีกไม่นานไอ้สารวัตรใหญ่ก็จะถูกย้ายละ
เสียรู้ได้ยังไงครับ
ไอ้สารวัตรใหญ่มันถูกจดหมายร้องเรียนนะ ผู้ใหญ่เลยส่งคนมาสอบสวน ตอนนี้ก็น่าจะประชุมกันอยู่
แต่ ถ้าผมกลับไปทำงานตอนนี้ ผมก็ไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาอ้างเรื่องคดีแล้วนะครับเสีย
ก็ไม่ต้องรีบกลับ ถ้าสุดท้ายแล้วก็ลาออก
ลาออกเหรอครับ
แกไม่ต้องกลัวตกงานนะ ฉันจะจ้างแกเอง
เสียจะให้ผมทำอะไรครับ
ตอนนี้งานไอ้เนี้ยมันก็เยอะแยะ ฉันคิดว่าจะหาคนมาช่วยตั้งนานแล้ว ถ้าได้แกมาช่วยก็ดีนะ แล้วฝีมืออย่างแก ฉันให้เริ่มต้นที่50,000แกลองคิดดูก่อนแล้วค่อยให้คำตอบฉันก็ได้
ครับเสีย ผมขอตัวนะครับ
ครับเสีย
หยุดก่อนครับผู้กอง
มีอะไรเหรอครับ
เมื่อกี้เสียแกลืมแกฝากเงินค่ารักษาพยาบาลไว้กับพ่อผู้กองครับ รับไปเถอะครับผู้กอง เสียแกรักพ่อของผู้กองนะครับพ่อของผู้กองเป็นคนเก่าคนแก่ของที่นี่นะครับ
ไงผู้กอง มาหาเสียน้อยเหรอ
ครับ
เสียครับ
ไอ้วิน
ครับเสี่ย
เอ็งทำงานพลาด
ผมรู้ครับเสี่ย
รู้แล้วทำไมไม่เก็บงาน
ตอนนั้นรถพวกตำรวจมาพอดีผมก็เลยต้องหนีครับ
แต่มันดันมีคนเห็นหน้าเองไง
นางผู้หญิงคนนั้น
ใช่ แถมมันยังไปเฝ้าไอ้หมวดพิทยาธรที่โรงพยาบาลอยู่ทุกวัน
งั้นผมจะรีบไปจัดการในสองคนนั่นครับ
ก็รีบไป
ครับเสี่ย